ปีใหม่พร้อมด้วยชัยชาติไทยชัยโยชัยโยชัยโยขานโหร้องชัยโยให้ไทยรุ่งเรืองชัยโย
สวัสดีครับรับชมข่าวเวลา 10 นาฬิกานะครับเกิดเหตุรถกระบะครับพุ่งชนต้นไม้ข้างทางที่จังหวัดชัยนาทนะครับมีผู้เสียชีวิต1คนและบาดเจ็บอีก5คนครับขณะที่ยอดผู้เสียชีวิตสะสมในช่วงเทศกาลปีใหม่ 4 วันที่ผ่านมานะครับมีผู้เสียชีวิตแล้ว 202 คนครับ ตำรวจภูธรเมืองชัยนาทเข้าตรวจสอบบริเวณกิโลเมตร 181 ถนนสาย 340 อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทหลังเกิดอุบัติเหตุรถกระบะบอใบไม้ต่อเต่า 692 อุทัยธานีซึ่งนายสุขสันต์ผ่อนตามขับตกร่องกลางถนนก่อนพุ่งชนต้นไม้ทำให้มีผู้เสียชีวิตคาที่1คนคือนางอมรพานพบและบาดเจ็บอีก5คนนำส่งโรงพยาบาลชัยนาทนเรนทรสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายสุขสันต์ขับรถจากกรุงเทพมหานครเพื่อไปบ้านญาติที่อำเภอหนองมะโมงจังหวัดชัยนาทแต่เนื่องจากเป็นช่วงเช้ามืดนะครับคาดว่าคนขับหลับในทำให้ขับหลุดโค้งจนเกิดเหตุครับ ขณะที่ศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2556 นะครับตั้งแต่วันที่ 27 ธันวาคมถึง 30 ธันวาคมมีผู้เสียชีวิตรวม 4 วัน 202 คน บาดเจ็บ 1,890 คน อุบัติเหตุ 1,827 ครั้งจากสาเหตุเมาสุรามากที่สุดรองลงมาคือไม่สวมหมวกนิรภัยและขับรถเร็วเกินกำหนดครับ น้ำป่าจากเทือกเขาบรรทัดนะครับได้ไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงครับโดยถนนหลายสายถูกน้ำท่วมสูงนะครับบางจุดระดับน้ำสูงเกินกว่า 1 เมตรครับ หลังเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาน้ำป่าจากเทือกเขาบรรทัดไหลหลากลงสู่ลำคลองชลประทานเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือน3ตำบลพื้นที่อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงชาวบ้านได้รับผลกระทบกว่า 1,000 ครอบครัวนะครับนอกจากนี้น้ำยังไหลหลากท่วมถนนสายเอเชียช่วงจังหวัดพัทลุงนครศรีธรรมราชโดยเฉพาะบริเวณสี่แยกโพทองต้องปิดการจราจร1ช่องทางเนื่องจากน้ำท่วมสูงและไหลเชี่ยวส่วนเส้นทางเข้าอำเภอศรีบรรพตระดับน้ำท่วมสูงประมาณ1เมตรรถทุกชนิดไม่สามารถสัญจรผ่านได้ขณะที่ทางจังหวัดได้ประกาศเตือนให้ชาวบ้านย้ายทรัพย์สินไปอยู่ที่ปลอดภัยและเตรียมรับมือสถานการณ์น้ำท่วมครับ ประธานาธิบดีฮูโก ชาเวสของเวเนซุเอลานะครับได้มีอาการแทรกซ้อนครับหลังจากเข้ารับการผ่าตัดรักษามะเร็งที่ประเทศคิวบาครับ นายนิโคลัส มาดูโรรองประธานาธิบดีเวเนซุเอลาแถลงผ่านทางโทรทัศน์มาจากคิวบาว่าประธานาธิบดีชาเวสยังคงมีอาการแทรกซ้อนหลังเข้ารับการผ่าตัดมะเร็งรอบใหม่ไปเมื่อวันที่ 11 ธันวาคมโดยเป็นอาการแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นร่วมกับอาการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจก่อนหน้านี้แต่ไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดของอาการใหม่ที่พบ ทั้งนี้นายมาดูโรเดินทางมาถึงคิวบาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเพื่อเยี่ยมไข้และติดตามอาการของนายชาเวสท่ามกลางความไม่แน่นอนเกี่ยวกับอาการป่วยของผู้นำเวเนซุเอลาที่ไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดมากนักขณะที่คาดว่านายชาเวสคงไม่สามารถทำพิธีสาบานตนรับตำแหน่งได้ตามกำหนดในวันที่ 10 มกราคมที่จะถึงนี้หลังจากที่เขาชนะการเลือกตั้งอีกหนึ่งสมัยไปเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาขณะที่ฝ่ายค้านเรียกร้องให้มีการเลือกตั้งใหม่หากนายชาเวสไม่สามารถสาบานตนได้ตามกำหนดครับ ผู้ก่อการร้ายชาตินิยมชาวไอริชในไอร์แลนด์เหนือนะครับได้วางระเบิดใต้รถของตำรวจเพื่อหวังลอบสังหารครับแต่ว่าเคราะห์ดีนะครับที่ถูกตรวจพบได้ซะก่อนครับ การค้นพบการวางระเบิดนี้นับเป็นการก่อเหตุครั้งล่าสุดของกลุ่มชาตินิยมชาวไอริชในไอร์แลนด์เหนือที่คัดค้านการปกครองของอังกฤษและต่อต้านข้อตกลงสันติภาพระหว่างรัฐบาลอังกฤษกับกองทัพกู้ชาติไอร์แลนด์หรือว่า IRA ที่บรรลุผลกันเมื่อปี 2541 อันเป็นการยุติการสู้รบระหว่างกันที่ดำเนินมาถึง 30 ปีก่อนหน้านี้เมื่อ 2 เดือนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่เรือนจำรายหนึ่งถูกสังหารและการชุมนุมประท้วงของกลุ่มนิยมอังกฤษที่ไม่พอใจข้อห้ามการชักธงอังกฤษขึ้นที่ศาลากลางเมืองเบลฟาสต์สำหรับระเบิดที่พบนั้นนะครับถูกวางไว้ใต้รถยนต์ของตำรวจคันหนึ่งซึ่งจอดอยู่ใกล้กับรัฐสภาไอร์แลนด์เหนือทางการต้องอพยพประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงขณะที่ทหารเข้าเก็บกู้ระเบิดทั้งนี้สงครามกลางเมืองระหว่างชาวไอริชในไอร์แลนด์เหนือที่ต้องการเข้าไปอยู่กับสาธารณรัฐไอร์แลนด์กับทหารอังกฤษตลอด 30 ปีฆ่าชีวิตผู้คนไปกว่า 3,600 คนครับ กลับมารับชมข่าวช่วงต่อไปในเวลาประมาณ 11 นาฬิกานะครับสวัสดีครับ